ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านเดินธุดงค์มาถึง โรงเรียนสามแยกป่าถล่มนะครับ
เข้ามากราบหลวงตาได้นะครับเข้ามากราบหลวงตาได้เลยนะครับเข้ามาตรงเส้นขาวเลยครับเข้ามาตรงเส้นขาวเลยครับถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ครับ ขับมาถึงหน้าโรงเรียนสามแยกป่าถล่มนะครับ จุดนี้นะครับ
กราบน้ำเลยครับ กราบน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ วางเลยครับ เอาไว้ดื่มเพื่อเป็นสิริมงคลขอสองขวดนะครับบอก นะครับ
ครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านยามเช้าๆนะครับ มาถึงโรงเรียนสามแยกป่าถล่มนะครับตอนนี้
นี่ยามีแฮนแล้วกินน้ำกระท่อม
<laughs>
โอ้สกัดเรียบร้อย น้ำท่อม
น้ำท่อมนะครับน้ำกระท่อม สาธุสาธุครับ <laughs>
มีเด็กเด็ก ข้างหน้ามีเด็กเอาของแจกเด็ก แจกเด็กจ้า
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับเนาะ ยกน้ำไว้รอเลยนะครับผม สาธุครับผม ยกน้ำด้วยคุณแม่ยกน้ำด้วยครับผมครับสาธุครับผม
หลวงตาเมตตาแก่เด็กนะคะหลวงตาเมตตา อันนี้เก็บไว้
บ้านป่าถล่มนะครับหมู่ที่หก ตำบลสามกระไทยอำเภอกุยบุรีนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับญาติธรรม ตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงจุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นญาติธรรมชาวบ้าน ป่าถล่มนะครับที่ท่านมา รอ กราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ ยกน้ำไว้รอเลยนะครับผม สาธุสาธุครับ อ่าสาธุอนุโมทนาบุญนะครับเนาะ กับญาติธรรมทุกท่านนะครับ และอีกสี่กิโลหลวงตาท่านจะพักเท้านะครับ สาธุครับผมสาธุครับ เศรษฐกิจทางนี้นะครับส่วนมากจะเป็นสับปะรดแล้วก็ ว่านหางจระเข้นะครับเนาะที่เห็นเยอะๆนะครับ เห็นแต่รถ รถบรรทุกบรรทุกสับปะรดแล้วก็ ว่านหางจระเข้นะครับเนาะว่านหางจระเข้นี่เยอะมาก เป็นว่านหางจระเข้ พันพันใหญ่นะครับ ที่นำไป ทำ สมุนไพร ทำเป็นเครื่องดื่มนะครับเนาะ เป็นเป็นยานะครับญาติธรรมครับ อ่ายกไว้รอครับผมสาธุครับ
ที่เหลือวางไว้เลยค่ะเดี๋ยวจะเก็บค่ะน้ำค่ะ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าๆ นี่นะครับแสงแดด แสงแดดออกแล้วนะครับ สาว ตรงนี้ก็เป็น ฝั่งขวามือนี่เป็นสภ.นะครับ สามกระทายนะครับเป็นสภ.สามกระทาย นะครับมาถึงหน้าสภ.สามกระทายนะครับญาติธรรม ยามเช้า
พวงมาลัยบูชาที่บ้านที่รถได้นะคะน้ำขวดสองขวดเป็นสิริมงคลนะคะนอกนั้นวางไว้ค่ะเดี๋ยวผู้ชายมารับนะคะ
สาธุสาธุครับ ครับตอนนี้ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้ธุดงค์ถึงหน้าสภ.สามกระทายแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะขณะนี้นะครับ ครับก็เป็นเวลาแปดนาฬิกานะครับ ยี่สิบสามนาทีนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ สวัสดีครับ